มันจะมีอยู่คืนหนึ่งนอนเหมือนกันได้ยินเสียงตุ๊บข้างๆแบบข้างนอกอะนอกหน้าต่างอะ
เราได้ยินเสียงแบบกุบกับกุบกับกุบกับอะแบบเปิดหน้าต่างดูก็ไม่มีอะไรเงี้ยแล้วสักพักยูเซนแม่งกรีดแบบร้องไห้ขึ้นมา
เหรอ
เชี่ย
ของจริง วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องบ้านเช่าบูชายัญแล้วก็เรื่องหุ่นพยนต์ที่กำลังเข้าโรงตอนนี้เพราะฉะนั้นเราจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับผีวิญญาณการบูชายัญต่างๆก่อนอื่นถามทุกคนก่อนว่าปกติดูหนังผีไหมคะ
ไม่ดูไม่ชอบเวลามัน jump scare
ชอบดูเวลามัน jump scare
อ้าวขั้วตรงข้าม
ดูบ้างครับบางเรื่อง
วิวแบบไม่ดูเหมือนกันเพราะวิวกลัวกลัวเรื่องผีกันปะ
ไม่กลัวเป็นคนที่แบบถ้ามีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักอะไรเงี้ยจะไม่คิดว่าเป็นผีจะคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรแบบ
อืมเป็นเหมือนพี่ตอยไม่กลัวผีไม่เชื่อเรื่องผีอะไรอะไร
แล้วหนุ่มมา
มันประมาณแบบ70-30%อ่ะ
30นี่คือกลัวหรือไม่กลัว
30ไม่กลัว
เฮีย70คือกลัว
งั้นทำไมมึงไม่บอกว่าเป็นคนกลัวผีวะ
คือ ไม่กลัวแบบไม่ได้แบบอะไรนะแต่แบบมันก็มีเสียวๆหลังบ้างเวลาไปนอนต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
เคยมีประสบการณ์ที่คล้ายกับหนังผีหรือเรื่องราวที่เราเคยได้ฟังมาจากหนังผีอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ไม่เคยดูอะไรเงี้ย
ตอนม.3ไปนอนบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยพอนอนอยู่อะพอแบบหลับตามันมีเสียงเหมือนกองดึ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 งเหมือนกองทัพเดินอะดึงดึงดึงเสียง
อ
อืมอ่ะ
เหมือน
ืม
เขาเรียกขบวนยุทธพยุหาตาอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ตอนแรกคิดว่าฝันก็เลยแบบลืมตาขึ้นมาไม่มีภาพแต่เสียงอยู่ ดึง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 ตอนแรกก็ว่าเอาเชี่ยไม่ใช่ฝันแล้วนี่หว่าก็เลยหลับตาแม่งก็มีเสียงแบบปุ้งสักพักหนึ่งอะแล้วพอมันหายไปเงี้ย
อืม
ก็แบบเออใช่ละไม่ได้ฝันเพราะว่าตอนนั้นตื่นอยู่คือจำได้ทุกอย่างเลยตอนเช้าก็เลยมาถามเพื่อนเมื่อคืนกูได้ยินเสียงนี้วะบอกเออมันเคยมีคนได้ยินเหมือนกัน
อืม อืม
บอกว่าบ้านมันเมื่อก่อนเป็นที่เก่าที่อิสลามอะไรสักอย่างแล้วมีของมีอะไรเงี้ย
สนามรบสนามรบ
อ๋อ
เหมือนมีคนเฝ้าบ้านอ่ะเออ
อ๋อ
อ๋อเหมือนทำของทิ้งไว้ในนั้นเนี้ยเห
อืม
ใช่มันมีตกค้างอยู่อะไรสักอย่างอะแหละ
รอ
อืม
อ๋อ
บอกว่าบางทีมันก็เคยเจอแต่มันก็ไม่ได้เจออะไรเพราะว่ามันก็ แม่มันก็เจอพ่อมันก็เจออะไรเงี้ย
อื
ก็เลยมองเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราไปนอนบ้านครั้งแรกเนี่ยก็เจอเลย
ม งั้นเรื่องวิวก่อนบ้านวิวอะค่ะ
อืม
อยู่ตากเลยคือจังหวัดตากอะมันเป็นจังหวัดที่ติดชายแดนพม่าใช่ปะแล้วมันก็จะมีกะเหรี่ยงค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นอะบ้านวิวอะจะบูชาผีกันเป็นปกติมากเราเชื่อเรื่องเหมือนแบบเรื่องเข้าทรงเรื่องหมอผีอะมากกว่าแต่ว่าบ้านวิวเองอะถ้าเป็นฝั่งคนไทยเองอะค่ะเราอะก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าแบบร่างทรงประจำหมู่บ้านอะปกติแล้วเขาก็จะเป็นคนทั่วไปเลยนะใช้ชีวิตทั่วไปขายหมูอยู่ในตลาดอะไรเงี้ยแต่ว่าบ้านเขาเองอะมันจะเป็นร่างทรงที่สืบทอดกันรุ่นต่อรุ่น
อืม อืม
อืม
เหมือนในหนังร่างทรง
ซึ่ง เหมือนในหนังร่างทรงเลยใช่ซึ่งตัวคนที่เป็นร่างทรงก็จะต้องเป็นผู้หญิงเหมือนกันเด้เลยคือเหมือนแบบเป็นเชื้อสายของผู้หญิงอะไรเงี้ย
อืม
ป้าบาหยัน
ใช่ใช่จะเป็นแบบนั้นแต่ว่าเขาก็จะต้องหาคนที่มาสืบทอดมันจะไม่ได้มีรูปปั้นที่บอกขนาดนั้นว่าเขาเป็นทรงของใครอะแต่คนจะรู้กันว่าอันนี้คือร่างทรงที่เหมือนกับว่าในทุกๆปีอะช่วงสงกรานต์อะก็จะต้องมีการเหมือนแบบไปทำพิธีอะไรเงี้ยบ้านเขาครูประจำชั้นของวิวอะเป็นลูกสาวของร่างทรงบ้านนี้ตอนโตมาเลยมารู้ว่าครูคนนั้นอ่ะครูของวิวอ่ะก็คือเหมือนแบบสืบทอดการเป็นร่างทรงต่ออ่ะ
อืม อืม
แต่ชีวิตประจำวันอ่ะเขาก็เป็นครูนะแค่เหมือนพอมีพิธีกรรมอะไรเงี้ยช่วงกับกลางคืนพิธีกรรมวันพระเขาก็จะเหมือนแบบต้องลามาเหมือนแบบเป็นร่างทรงแต่เหมือนแบบเราก็เลยรู้สึกว่าร่างทรงอ่ะในความรู้สึกเรามันไม่ได้น่ากลัวเว้ยเพราะว่า
อืม
มันคือคนทั่วไปสุดๆเลยอ่ะ
ถ้าเป็นเรื่องแบบพวกเล่นของนี่ย้ำเลยนะไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ย้ำเลยเหมือนเราอะอยากพิสูจน์เว้ยว่าแบบหน้าทองเงี้ย
เออเออ อืม
ที่โจอี้เลยนะคือแบบพี่เคยไปทำมาเลยแม่พี่จะเป็นคนแบบไหว้พระพาไปวัดตั้งแต่เด็กๆแล้วพี่ก็จะแบบไม่ได้ลบหลู่แต่ว่าไม่เชื่อเราเด็กโตขึ้นมาก็จะแบบหาเหตุผล
อ่า
support ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าไอ้หน้าทองของที่พี่ไปทำอ่ะมันไม่ใช่แบบเอาทองมาแปะแล้วเขียนเขียนที่เห็นนะ
อืม
มันจะเป็นแบบเหมือนแบบแปะทองแล้วเป่าปุ๊บทองเนี่ยแม่งเข้าไปในหัวเลย
อืม
ฮะ
ทองเนี่ยหายไปจากแผ่นอันเนี้ย
ฮะ
จริงเหรอ
เออคือเคยเห็นแผ่นทองแปะแปะพระว่าที่มันมีกระดาษแล้วมีทองอยู่ข้างในอ่ะ
ปิว อ่า
เออ
เออพี่ก็แบบเฮ้ยมึงอะไรอะไรเนี่ยอย่า
มายากล
มามายากล
เออ
อ่ะไปเลยแล้วเป็นพระด้วยนะพี่ไปก็แบบไปกะจับผิดเลยนะเขาเหมือนมีคนลองของไงเขาเยอะไว้เขาเปิดให้ดูนะอ่ะทองอยู่นี่นะอะไรอย่างงี้นะอ่ะแปะแล้วคือแบบแปะปุ๊บแล้วเขาก็เอาอะไรมาเขียนเขียนเหมือนแบบ
เออ อืม
อืม
ลงยันต์แล้วก็เป่า กูก็จับผิดตลอดเวลาเลยนะแบบดูแบบเป่าปูดปุ๊บเอาแล้วหยิบมาดูอะไรเงี้ยแบบเปิดมาทองหายจริง
อืม เออ
เออแล้วแม่เราก็ทำแล้วก็ดูแบบเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงวะคือยังอยากเอาหัวกะโหลกตัวเองอะไปสแกนดูว่าแม่งมีทองแปะในหัวเราจริงๆหรือเปล่าวะเลยนะ
เออ
มายากลที่เวลาเรายิ่งไปจ้องอ่ะเขายิ่งเล่นง่ายขึ้น
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าเราสนใจแค่จุดเดียว
จริง เขาใช่เราสนใจ
เฮ้ยคุณลบหลู่
ใช่ไหม
เออ
เฮ้ย
ไม่ลบหลู่
เออ
ตั้งข้อสังเกต
อ๋อ เออแล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งไอ้เรื่องเนี้ยน่ากลัวคือแบบ
พิสูจน์ก็ไม่ได้
เหมือนกันแม่กูพาไปไหว้พระอีกแล้วไหว้ไหว้ไหว้ใช่ไหมแล้วพอไปไหว้พระเนี่ยมันจะมีคนพี่จำไม่ได้ว่าคนขายหวยหรือขายพระเขาบอกว่าแถวเนี้ยมีตำหนักหนึ่งอ่ะดังมาก
อืม
ดังแบบทำแบบพวกเสน่ห์พวกอะไรอย่างเงี้ยเมตตาดีอะไรเงี้ยเป็นแบบอันนี้ไม่ใช่พระหรืออะไรเป็นเหมือนแบบก็ไม่ถึงกับเข้าทรงด้วยนะมันผู้ทรงศีลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนธรรมดานะเป็นแบบไม่ใช่ฤาษีด้วย
อืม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 
แล้วก็พอไปถึงสำนักเนี่ยก็เป็นบ้านแบบบ้านไม้เก่าๆรถจอดเต็มเลยนะคนมาเยอะ
อืม
เราก็แบบโอเคเดินขึ้นไปเลยเดี๋ยวแบบให้เขาเป่าให้หน่อยอะไรเงี้ยก็ได้ดีอะไรขึ้นไปปุ๊บแม่ง เป็นเหมือนแบบในหนังที่แบบคนโดนของอ่ะคือแบบทุกคนอ่ะจะหน้าแบบเทาๆเหลืองๆแล้วก็แบบตาขวางๆแล้วก็จะเออเออเอออย่างเงี้ยทุกคนเลยนะเว้ย
เออ อืม
คือแบบพี่ก็แบบอ้าวเฮ้ยนี่กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยคือแบบกะว่าจะมาสดใสเป่าเมตตาแบบไหว้พระอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยนั่นน่ะแบบหมองมนมาก
เออ อืม
แล้วก็เราก็ไปรอคิวใช่ไหมแล้วพอจะถึงคิวแล้วละก็ต่อเข้าไป เราก็ไปนั่งอยู่ข้างๆกันเลยไอ้คนก่อนเราเนี่ยแม่งเป็นเหมือนแบบโดนของมาแบบอื้ออาอื้ออาเลยนะ
เออ
เออแล้วเขาก็แบบหมอพ่อหมอก็ดูแล้วก็เอ้ยมึงโดนของนู่นนี่มาเดี๋ยวกูจะถอนให้
เออ
เขาก็เอาหม้อดินเผาอะที่เหมือนแบบหม้อแม่นาคอะมาตั้งเลยแล้วก็ใส่ดินที่เป็นแบบเหมือนดินเผาหรืออะไรลงไปในหม้อที่มีน้ำมนต์อะเออแล้วเขาก็เอามีดหมออะคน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 แล้วเขาก็ทิ่มจึ๊กลงไป
อ่า อืม เออ
แล้วเขาก็งัดขึ้นมาแม่งเป็นตุ๊กตาเหมือนแบบตุ๊กตาที่เป็นปั้นรูปคนแล้วกอดกันแล้วมีสายสิญจน์อะไรอย่างนั้นน่ะ
บูดูบูดูเออเออเออ
แล้วขึ้นมาอย่างเงี้ยจากไอ้ดินก้อนๆอ่ะเอาอีกแล้วเนี่ยคือกูไม่รู้ว่าในหม้อมึงมีแบบกอดตุ๊กตาอยู่ก่อนหรือเปล่าแต่
ใช่ อืม เออเอออยู่แล้ว
เออ
เราก็แบบโหแม่งก็บรรยากาศแม่งก็พาไปนู่นเนี่ยแม่งน่ากลัวจริงพอถึงคิวกูกลับบ้านเลยกูไม่ทำแล้วคือแบบไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าแบบ
เออไม่เอาละ
ทำไปแล้วไม่รู้จะได้ของดีหรืออะไรกลับมาอะไรหรือว่ามันแบบน่ากลัวแล้วมันก็แบบเนี่ยเป็นอะไรพวกนี้ที่แบบพิสูจน์ไม่ได้แต่แบบโหแม่งน่ากลัวว่ะอะไรเงี้ยคุณมีอะไรไหมครับเล่นของ
เออ มัน เออ
คือถ้าเต็มที่อ่ะที่เคยผ่านมาแล้วกันคือเป็นคนที่ได้รับพวกเหมือนเครื่องรางของขลังมาประมาณหนึ่งเหมือนกันตอนมหาลัยมันมีเขาเรียกว่าพิธีบายศรีสู่ขวัญ แล้วคือมันเป็นแบบ ปีหนึ่งทั้งหมดต้องเข้าไปที่สนามกีฬากลางมอน่าจะเป็นครั้งแรกที่อยู่ในบรรยากาศ
อ่า
ที่ feel เหมือนร่างทรงเหมือนที่พี่เจอ
อ๋อ
แบบ เข้าไปนั่งแล้วเขาก็มีแบบเหมือนพระมาสวด แบบเซตใหญ่เลยไม่ใช่พระแต่เป็นแบบเหมือนพราหมณ์หรือสักอย่างมาสวดเซตใหญ่แม่งอย่างกับเวทีคอนเสิร์ตอะ
อ๋อ เออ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 
เราขึ้นไปสวดแล้วเด็กปีหนึ่งทั้งหมดนั่งอยู่ในสนามหญ้า แล้วนั่งนั่งอยู่เขาก็สวดไปเรื่อยๆแล้วสักพักก็จะเริ่มมีคนแบบ กรีดร้องแบบกรีดขึ้นมาอะไรเงี้ย
เชี่ย
เชี
บางคนก็อ่ยู่ดีลุกขึ้นมาเป็นแบบเหมือนของขึ้นอะไรเงี้ย
ย ซึ่งทุกคนคือเด็กนักศึกษาใช่ปะ
ใช่เด็กปีหนึ่งหมดเลยแล้วคือแบบก็งงมากบรรยากาศตอนนั้นคือแบบ
เชี่ย
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
แบบ
เฮ้ยเออ
เชี่ย มันเกิดอะไรขึ้นขนาดนั้นเนี่ยมันมีมวลความน่ากลัวบางอย่างอยู่เพราะว่า
เออมันจะมีแบบมวลความน่ากลัว
ใช่ มันด้วยความที่ว่าเสียงสวดมันจะเป็นแบบโทนต่ำๆ แล้วมันจะแบบรัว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 
อ่า อื ม
อะไรเงี้ย
คลื่นเสียง
แล้วคนข้างล่างอะแม่งก็แบบมีความคลั่งประมาณนึงแบบใช้คำว่าคลั่งมันจะเกินไปแบบพลุกพล่านประมาณนึงแบบคนนึงก็ลุกขึ้นมาแบบตีเป็นลิง
เออ
คนนึงก็แบบ
มันงาน
เป็นเสืออะไรก็ไม่รู้
กินเจ
คือเพราะว่าตอนก่อนเข้างานอ่ะ คือรุ่นพี่ก็เคยบอกอยู่ว่าแบบ
มันจะมีอะไรพวกนี้
ถ้าใครเคยเขาเรียกอะไรนะครอบครูเหรอ
อ่าอ่า
อะไรสักอย่าง
อ๋อใช่ใช่
อ่าอ่า
แบบนั้นอ่ะ
ใช่พวกเรียนนาฏศิลป์อย่างเงี้ย
หรือว่า เป็นคนมีของหรือมีเซนส์อะไรเงี้ย
เออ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 
ไม่อยากให้เข้าเพราะว่า
อ๋
อ๋อ
มันอาจจะเกิดอะไรงี้ได้คือหนึ่งไม่รู้ว่ารุ่นพี่มันบิวมาก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ เอ
อ๋
และทุกคณะพูดเหมือน
อ
อ
กันหมด
อ๋อ
แล้วก็ด้วยบรรยากาศที่เข้าไปอ่ะมันเริ่มงานมันเริ่มช่วงค่ำๆสักพักรุ่นพี่ผมแม่งพาออกเลยแบบ พาคนที่ของขึ้นอ่ะก็แบบพยายามดึงออกไปส่วนคนที่ยัง
อ๋อ
นั่งอยู่แล้วท้ายๆคือแบบ พี่เหมือนแบบไม่ไหวแล้วพาทุกคนออกไปข้างนอกหมดเลย
รู้สึกว่ามันมีสองเรื่องนะความเชื่อกับความกลัวเราไม่เชื่อแต่กลัว
เออ แต่กูกลัว
กลัวเออ
แต่มัน
เราไม่เชื่อเพราะว่าเชื่อไม่ make sense หรอกอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
แต่เรากลัวเพราะว่าเราพิสูจน์ไม่ได้ว่าแม่งมีจริงหรือเปล่าแม่งผมก็ไม่เชื่อนะแต่มึงทำของใส่กูกูกลัวนะอะไรเงี้ยอย่านะอย่านะ
เออ <laughs>
ลึกๆก็เชื่อ
กู
จริงๆ
หน่อย
เสียวหลังกันนะ
เออ ต่อไปเราจะมาประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับผีวิญญาณการเจอผีของแต่ละคน
แล้วมันจะมีเรื่องหนึ่งที่แบบเจอกับตัวเองชัดๆเลยก็คือตอนไปเที่ยวเดินป่าตอนกลับแบบเดินกลับประมาณ2 ทุ่มอ่ะ
อ่า
แล้วก็คือมันก็มืดแล้วมันเป็นป่าใช่ป่ะบรรยากาศได้เลยแหละแล้วเราเดินผ่านตอนนั้นก็คือไม่เชื่อนะก็คือไปกันหลายคนอ่ะ
อืม
เราไม่กลัวอยู่แล้วเดินผ่านคนสองคนที่นั่งพักอยู่ข้างทางเหมือนเขาก็นั่งกันสองคนมืดๆอ่ะ ก็คือซีนสยองขวัญแหละแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรไงเดินผ่านมาเขาคงเหนื่อยละเดินเดินมาเราก็รู้สึกว่าอ๋อเหมือนมีคนเดินตามอ่ะ
เออ
อืม
เราก็รู้สึกว่า สองคนนั้นแหละคงเดินตามเรามาแบบ
อ่า
มาเกาะกลุ่มกับเราอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็มั่นใจมากเลยว่ามันมีเสียงเดินแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กตาม
เกาะเพื่อนเออ
อืม
หลังมาเงี้ย รู้สึกว่ายิ่งเดินอ่ะเหมือนเขายิ่งเดินเร่งฝีเท้ามาประชิดหลังเราอ่ะ
อื
อ่า
เราก็แบบไอ้เชี่ยแม่งจะรีบไปไหนวะกลัวสงสัยกลัวแหละแต่คราวนี้มันเร่งแบบจะถึงตัวเราแล้วก็เลยหันไปมองเว้ย
ม
มั่นใจมากเลยว่าเขาเดินมาถึงตัวเราหันไปมองปุ๊บแม่งเป็นทางโล่งๆมืดๆอ่ะ
จะถึงแล้ว
ทางแบบล้างๆอ่ะแบบ
โอ้คนลุกเลย
เฮียไม่มีใครเลย
เออ
แล้วเป็นจังหวะที่แบบ คนในกลุ่มเฮ้ยขึ้นมาพอดีอ่ะแล้วเฮียเห็นเหมือนรู้สึกเหมือนกันแน่เลยกูว่าชัดละ ก็เลยแบบ โอ้ยขนลุกเลย
เออ
<laughs> เราก็เลย
อันนี้คือเดินต่อแถวกันอย่างเงี้ยเหรอ
เดินต่อแถวผมเดิน
อ่ะแล้วคนในกลุ่มคืออยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหน้าผม
ไอคนข้างหน้าก็รู้สึกเหรอ
มาอยู่หลังผมอยู่หลังสุดใช่แต่ที่เฮ้ยอ่ะเขามาถามอ่ะคือเฮ้ยคนละอย่างกันนะบอกว่าเห็นคนบนต้นไม้
อืม
เห็นแบบคนแวบๆแบบเหมือนคนนั่งห้อยขาบนต้นไม้คือมันเป็นจังหวะเดียวกับที่ผมหันไปมองแล้ว
โอ้โห อ่า เชี่ย
ความรู้สึกที่มีคนเดินตามหลังหายไปพอดีแต่คนเนี้ย
กระโดดไปอยู่บนต้นไม้
ไม่รู้แล้วคนนี้ก็เฮ้ยพอดีผมก็เฮ้ยแล้วแม่งเป็นคนละเรื่องอ่ะพี่แต่ตอนนั้นเข้าใจว่าเรื่องเดียวกันก็เลยกลัว
อืม แล้วเราเล่าตรงนั้นเลยป่ะ
ไม่ได้เล่าใครจะกล้าเล่า
อ๋อ เออ <laughs> เดี๋ยว
รีบเดินไงรีบเดินขึ้นมาเลยแล้วแบบเจอละเจอละเจอละอะไรอย่างเงี้ย
ภาคเหนือจะมี
โคตรมัน
ผีที่ <laughs> ภาคเหนือจะมีผีที่เรียกว่าผีกะค่ะผีกะมันคือผีที่ตัวเป็นคนขาเป็น
เฮ้
อืม
ม้า
ม้า
อืม
สี่ขาเส้นทอ
เออ ใช่ซิน
เป็นทอ
อย่างนั้นสี่ทอสี่ขาจริงเหรอ
ทอ เออเนี่ยแหละหมู่บ้านที่วิวอยู่ปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าบ้านวิวอะเมื่อก่อนอะคือเราไม่รู้เลยเว้ยว่ามีเรื่องผีกะเกิดขึ้นจนน้องวิวอะมีน้องที่เด็กมาก
อืม
แบบน้องเพิ่งเกิดอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าช่วงแบบช่วงประมาณ3 เดือน4 เดือนอะไรเงี้ยเด็กแบบเบาะมันจะมีภาวะโคลิกใช่ปะมันจะมีภาวะที่เหมือนแบบอยู่ดีๆก็
อืม อ่าอ่าอ่า เห็นนู่นนี่อืม
เห็นนู่นเห็นนี่อยู่ดีๆก็เหมือนแบบ
ล้อ
ร้องไห้ตอนตี 2ตี 3 ตี 4อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนว่าแม่ก็มาเล่าให้ฟังว่า
อืมอืมอืม
คนข้างบ้านวิวอะบอกว่าเออวุ้นเส้นน้องวิวชื่อวุ้นเส้นวุ้นเส้นอะร้องไห้ไหมตอนประมาณตี 3ตี 4อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเพราะว่าเขาบอกว่าคนหลังบ้านวิวอะเป็นผีกะก็คือเหมือนว่าตอนกลางคืนน่ะเหมือนกับว่าเขาอะจะกลายร่างเป็นผีกะถ้าเป็นบ้านวิวอะผีกะชอบเด็กก็เลยเหมือนแบบถ้าแบบว่ามีเห็นเด็กทารกปุ๊บอะ
เออ
ก็เลยจะเหมือนว่ามาอยู่หน้าบ้านเราเว้ยีเพื่อที่จะเหมือนแบบมาหามาเล่นกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เด็กอะร้องไห้เพราะเด็กก็จะกลัว
ว กลัว
อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกที่วิวได้ฟังครั้งแรกมันก็แบบอะไรวะผีกะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่เชื่อเว้ยจนวันหนึ่งอ่ะวิวอ่ะนอนห้องวิวอะค่ะจะอยู่หลังบ้านก็คือจะอยู่ติดบ้านที่เขาว่ากันว่าบ้านหลังนั้นเป็นผีกะ
อะไรวะ อืม
อืม
อะไรเงี้ยแล้วเหมือนปกติวิวนอนเร็วมากแบบสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็นอนละแล้ววันนั้นอ่ะวิวนอนดึกประมาณเหมือนแบบเนี่ยแหละตี
อืม
2ตี 3อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอ่ะแบบนอนกำลังนอนอยู่นะเราได้ยินเสียงแบบกุบกับกุบกับกุบกับอะแต่ตอนแรกอะเราคิดว่ามันเป็นวัวควายปะวะเพราะแถวบ้านอะวัวควายมันก็เดินแต่วัวควายที่ไหนมันจะมาเดินเวลานี้วะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แต่วัวควายมันก็ไม่กึกกักไงว่าม้ามันมีเอกลักษณ์ของมันอะ
เออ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 
ใช่
ตอนนั้นก็ไม่ได้กลัวผีใช่ไหมล่ะก็แบบแอบแบบแบบเปิดหน้าต่างดูว่าแบบก็ไม่มีอะไรเงี้ยแล้วสักพักยูนเส้นแม่งกรีแบบร้องไห้ขึ้น
ไปดู
เหรอเชี่ย
มา
เชี่ย
ของจริงคือแบบวุ้นเส้นร้องไห้มาเราก็เลยแบบเดินไม่แบบเดินไปหาแม่ขอไปนอนด้วยแล้วจากนั้นก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อะไรเงี้ย
คือต้องพูดว่าหนุ่มเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อและไม่ได้ ตั้งจุดสังเกตอะไรขนาดนั้น
อืมอืม
ก็คือเป็นเรื่องตอนปีหนึ่งเข้ามหาลัยใช่ป่ะหนุ่มอยู่หอในของมหาลัย
อืม
ไอ้หอในมหาลัยแม่งเป็นแบบหอเก่าอ่ะน่าสร้างมาแบบ20 30 40 50ปีแล้วอะไรเงี้ย
อืม
คือมันจะมีสองฝั่งมันจะเป็นเหมือนตัวยูอย่างเงี้ยตรงกลางอาจจะเป็นเหมือนส่วนกลางที่เป็นนิติแล้วก็เป็นพวกร้านขายของทางเข้าอะไรเงี้ย
อืม อืม
ส่วนปีกซ้ายกับปีกขวาจะเป็นหอพักให้เดินเข้ามาแล้วก็ไปแยกไป มันจะเป็นของชายชายล้วน ฝั่ง A กับ B หนุ่มอยู่ฝั่ง A ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ฝั่งหนุ่มอ่ะขึ้นไปสองชั้นอ่ะคือเคยมีนักศึกษาจีนโดดตึกตาย อยู่ใกล้ๆนั่นเลยเออมันจะมีเรื่องหลอนๆเยอะอยู่แต่หนุ่มไม่ค่อยเจออะไร แต่มีสิ่งหนึ่งที่ห้องหนุ่มเจอกันบ่อยใช้คำว่าห้องนะเพราะว่าห้องนี้อยู่กันสี่คน ก็คือมักจะเจอคนอาบน้ำแต่ไม่มีคนอาบน้ำนอนอยู่ก็แบบอยู่ดีได้ยินเสียงฝักบัวในห้องน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเรียกถามหาเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนก็ไม่ตอบ แล้วสักพักเสียงก็หยุดไป แล้วก็แบบไม่มีใครออกไปจะต้องเปิดไปดู
พื้นเปียกไหม
เปียกแต่ก็ไม่มีคนแต่คือพื้นเปียกเนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่า
เพราะว่ามันเปียกตลอด
มันเปียกอยู่
มันมี
อยู่แล้ว
แล้ว
บางคนออกเช้าบางคนแบบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ซึ่งแบบก็เจอกันอย่างเงี้ยบ่อยก็
เป็นอาบน้ำเลยใช่ไหมแบบสู้
เสียง
ฝักบัว
มีแบบนวด
ฝักบัว
ใช่
ไม่ใช่แบบน้ำรั่วจึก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 ไม่
มาเป็นสู้เลย
โอ
ยาวๆเลย
้ย
ใช่ด้วยความที่ผมกับเพื่อนมันก็เป็นคนประมาณเดียวกันที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้นก็เลยไม่ค่อยกลัวก็คืออยู่กับเสียงนี้หรือเรื่องแบบนี้ที่หอนี้มาเป็นเวลาแบบปีกว่าๆก็ชิวๆไม่ค่อยซีเรียสอะไรกัน
อ่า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 
แต่ก่อนคอนโดมันไม่ได้ผุดขึ้นเยอะขนาดเนี้ยมันก็จะมีคอนโดเก่าแบบเก่าเก่ามากแบบพอไปเช่าเฮ้ยทำไมมันถูกจังอะไรอย่างเงี้ยแบบก็เช่ากับเพื่อนอยู่ ซึ่งคอนโดเนี้ยแต่ก่อนอะเดอะช็อคแม่งชอบมาถ่ายเว้ยเออแบบเราก็แบบเฮ้ยใช่คอนโดที่เราอยู่ปะวะอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่รู้เพื่อนแม่งก็ไป search ใช่ว่ะคือเอกลักษณ์ของคอนโดเนี้ยแม่งจะเป็นคอนโดเหมือนสามเหลี่ยมอะแล้วเจาะตรงกลางเหมือนเป็นปล่องสูงขึ้นไปให้แสงมันตกลงมาแต่ว่าความผิดพลาดของการออกแบบของมันคือแบบมันสูงมากประมาณ20กว่าชั้นน่ะ
อืม
แล้วแสงข้างบนอ่ะมันส่องมาไม่ถึงข้างล่างเว้ย
อื
ข้างล่างแม่งก็จะสลัวสลัวแล้วแบบเป็นทางเดินรอบปล่องอันนั้นอ่ะทุกชั้นเป็นทางเดินแล้วห้องอยู่ข้างๆนึกออกปะเออเป็นสามเหลี่ยมเงี้ยข้างๆเป็นห้อง
ม สามเหลี่ยม
อ่าอ่า
feel เหมือนเพนตากอน
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยน่ะแล้วเวลาเราไปก็ขึ้นลิฟต์มาเราก็ต้องเดินรอบรอบปล่องไอ้นั่นแหละ
อืม
แล้วแบบอยู่ชั้นล่างๆมันก็จะแบบยาวอ่ะมันลึกอ่ะห้องแม่งเยอะอ่ะแม่งก็จะเป็นไฟแบบนีออนแบบนึกภาพทางเดินยาวๆแล้วมีนีออนแบบขั้นๆขั้นๆมาดับๆติดๆเหมือนในหนังผีอ่ะคือแบบบรรยากาศแม่งได้มากพอไปอยู่ที่เนี่ย พี่รู้สึกพี่เจอผีมากที่สุดในชีวิตเลยทั้งชีวิตเกิดมาสมมติตอนนั้น20ปีเนี่ยกูเจอที่เนี่ยไป80%ละเออทั้งชีวิตแบบจะไปล่าท้าผีที่ไหนไม่เคยเจอแต่กูอยู่คอนโดเนี่ยแบบโอ้ยเจอแม่งอย่างบ่อยเรื่องแรกเลยลิฟต์แม่งจะมีทุกคอนโดแหละว่าแบบเอ้ยลิฟต์มันจะเปิดเองมันจะนู่นจะนี่อะไรใช่ไหมแต่ไอ้ลิฟต์ที่เนี่ยแม่งจะชอบเปิดเองที่ชั้น13ทุกครั้งที่กดลิฟต์เนี่ยก็จะภาวนาว่ามึงอย่าเปิดนะมึงอย่าเปิดนะแล้วแม่งก็เปิด
อืม
เออเปิดไอ้ชั้นเดิมอ่ะพี่เคยโดน2ครั้ง
อืม
แล้วก็แบบออกไปชะเง้อดูเหมือนในหนังผีอ่ะทางยาวๆมืดๆใช่ไหมก็ไม่มีคนเว้ยแล้วก็แบบได้ได้ได้รีบปิดแล้วก็แบบเวลาในลิฟต์แม่งก็จะแบบเข้าไปอีกมิติหนึ่งที่เมื่อไหร่จะถึงว่านานสัตว์นานสัตว์ลิฟต์แม่งก็จะแบบนี่มึงเคลื่อนตัวช้าลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบน่ากลัวมาก พอไปถึงห้องอ่ะอยู่ห้องนู่นนี่เพื่อนพี่ก็มาใช่ไหมแต่ก่อนตอนมหาลัยก็ชอบกินเหล้ากันในห้องอะไรเงี้ยใครมีห้องใหญ่นู่นนี่ก็จะมานั่งกิน แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งอ่ะพี่เปิดประตูออกไปปุ๊บอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวนอกกันเปิดไปปุ๊บพี่เปิดปุ๊บ พี่ก็โอเคยิ้มแย้มแจ่มใสให้คนข้างบนอะไรเงี้ย แล้วพอลงมาถึงข้างล่างอ่ะทุกคนบอกว่า ตอนเมื่อกี้มึงคุยกับใครอ่ะ ก็มีผู้หญิงยิ้มให้กูข้างบนเมื่อกี้ คนใส่ชุดสีชมพูอ่ะเออไม่รู้ใครเหมือนกันไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็บอกเชี่ยไม่มีมึงเห็นใคร ทุกคนเลยนะตรงนั้นนะ3คนอ่ะบอกพี่ว่าแบบไม่มีมีผู้หญิงสีชมพูยิ้มให้กูแล้วทุกคนบอกไม่มีทุกคนแม่งถึงเงียบไงแล้วก็แบบดูว่ามึงยิ้มให้ใครอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเชี่ยเอาแล้วเอาแล้วแต่ก็มาดีนะจำได้ว่าน่ารักด้วยตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่ากูน่าตาดีแหละ
อืม อืม
<laughs> แต่แบบแม่งแบบเอาแล้วกูเอาแล้วคือตอนนั้นพี่เรียนถาปัตย์แล้วมันจะมีอยู่กิจกรรมหนึ่งที่อยู่ในมหาลัยคือชมรมโขน
อืม
จะมาแบบชวนเราไปวาดหน้าโขนหรือลงสีอะไรเงี้ยให้ช่วยอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนพี่มีวันหนึ่งแม่งกลับมาสายสิญจน์เต็มตัวเลยเออแล้วก็กลับมาที่ห้องนะรูเมทพี่ แล้วก็แบบมีรุ่นพี่แบกมาแล้วก็เคาะประตูปึ้ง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 เลยนะแบบรีบอ่ะแล้วก็ โยนเพื่อนพี่ไปหน้าห้องแล้วก็ไปเลยเว้ยเออแล้วเพื่อนพี่พอพี่เปิดประตูมาแบบสายสิญจน์แม่งพันตัว
อ
เออแล้วพี่ก็ถามรุ่นพี่ว่า
ืม
เป็นอะไรพี่มันโดนอะไรมาอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนไม่เล่าหรือเล่าพี่จำไม่ได้เขาเล่าตอนไหนแต่อารมณ์ว่าไปลบหลู่อะไรสักอย่างตอนไปทำหัวโขนเนี่ยแหละ เออแล้วกลับมาพี่ก็แบบมันก็แบบเออเออเออเหมือนโดนสายสิญจน์พันอยู่แล้วก็แบบเออเออพี่ก็จับมันไปนอน พอนอนเสร็จอ่ะมันก็หลับไปได้สักพักหนึ่งสักเที่ยงคืนอ่ะปิดไฟห้องหมดละแม่งลุกขึ้นมาลุกแบบเหมือนศพเด้งขึ้นมาพึก
อืม
แล้วก็ชี้มึงจะไปไหนอ่ะแล้วก็ชี้น่ะตามไปเรื่อยๆแล้วก็เดินออกไปนอกหน้าต่าง
ชี้ว่ามีคนเดินออกไปนอกหน้าต่าง
เออ พี่ก็แบบเฮียอะไรเนี่ยแล้วก็จับมือมันลงมาแล้วก็กดหัวมันไปนอนต่อเงี้ยคือตอนนั้นเราแบบ
เออ
ไม่รู้อารมณ์กลัวหรือแบบเฮ้ยมึงละเมอมึงหยุดเถอะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
พอตื่นมาก็ถามเฮ้ยมึงเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนวะมันบอกมันจำไม่ได้เลยตั้งแต่อยู่มหาลัย เออจนมาถึงห้องอะมันบอกมันไม่รู้มันโดนอะไรสายสิญจน์พันอะไรมันไม่รู้แบบตื่นมามันยังบ่นอะไร
อืม
อืม
เต็มตัวกูเลยวะเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยถึงบอกว่าแบบกูมาอยู่หอเนี้ยจนแม่งแบบ เจอแบบเยอะที่สุดของชีวิตที่มีมา
อื
แล้วที่หนักสุดของที่นี่เลยนะมันจะมีอยู่คืนหนึ่งนอนเหมือนกันได้ยินเสียงตุ๊บข้างๆแบบข้างนอกอะนอกหน้าต่าง
ม
โอ้ย
เออแล้วแบบ
เชี่ย
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่ารถชนข้างล่าง
เออ
อ่า
รถชนแบบชนกันที่ถนนหน้าคอนโดเลยเราก็เออไม่ได้คิดอะไรก็นอน
เออ
อีกวันหนึ่งทุกคนแม่งแบบ ลากกระเป๋าออกจากห้องนู่นนี่นั่นพี่ก็แบบเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นวะ
เออ
คนข้างๆห้องพี่อะกระโดดตึก
อืม
เออกระโดดตึกลงไปใส่รถข้างล่างอ่ะเออแล้วแบบตายอ่ะแล้วคือแบบข้างในห้องอ่ะเขายังเปิดเล่นเกมวินนิ่งอยู่เลยเออคือทุกคนแบบก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรโดดไปอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม อืม
เฮียมันเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆโหขนลุกแล้วก็แบบ ตอนนั้นก็ยังไม่กลัวอีกนะก็ยังแบบเออไม่มีอะไรเออ
ใจแข็ง
เออ
ใจแข็ง
คือทุกคนแม่งก็ออกจากหอหมดเลยนะแบบลากกระเป๋าแบบเหมือนแบบกูกลับบ้านก่อนอะแล้วมันก็แต่
อืม
อืม
พี่ก็ยังไม่กลับนะพี่ก็อยู่อย่างนั้นแล้วก็แบบเฮ้ยมึงมากินเหล้าเป็นเพื่อนกูหน่อยสิคนข้างห้องกูโดดตึกอะไรเงี้ย
เออ
เพื่อนถามมึงก็ไปกิน
กินเหล้าอีกแล้ว
เอ
ที่อื่นสิไอ้เหี้ยมึงจะอยู่ทำไม
กินเหล้าอีกแล้ว
อ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออแต่พอหลังจากนั้นก็จำไม่ได้ว่ามีเรื่องหนักกว่านี้ไหมแต่ก็ไม่เจอไม่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะวันนี้ก็หมดละ มีอะไรฝากไหมคะ
อ่า ครับก็ คิดว่าทุกคนน่าจะเคยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับหรือสิ่งที่เราไม่สามารถหาอะไรอธิบายได้อะไรเงี้ยก็ถ้าใครมีเรื่องน่าสนใจหรือสนุกสนุกก็มาคอมเมนต์กันได้ครับมาพูดคุยกัน
หรือถ้าใครอยากฟังเรื่องอะไรเพิ่มลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel WMTD ด้วยจ้าบ๊ายบาย
เย่ ไปเที่ยวต่างจังหวัดตอนแรกมันบอกเต็มเลยนะแล้วสักพักบอกเอ้ยเหลือห้องนึงอาบน้ำไปปุ๊บไม่มีใครมองป่าวะสักพักนอนนอนแม่งเอาแล้วได้ยินเสียงคนเดินเอาอีกแล้วเหมือนสักพักผ้าห่มแม่งเลื่อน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 
อืม
เฮ้ย
เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงไปจนตกเตียง
เชี่ย